ได้ยินเสียงไหม มาอีกแล้วคนนี้ กินกับน้ำจิ้ม มาละ น้ำจิ้มเด็ดมาก น้ำจิ้มแบบเนี้ยคือ ที่สุด ไป มันมาแล้ว อุ้ย <laughs> เอามือมาควัก ไม่ได้นะคะ แมวมันกินไม่ได้ บอกเพื่อนๆว่าแมวกินไม่ได้นะคะ ตาของคนอยากกินลูกชิ้นปลาค่ะ หนูอยากกินลูกชิ้นปลาค่ะ บอกแม่แม่ดิ หนูอยากกินลูกชิ้นปลาค่ะ หนูอยากกินลูกชิ้นปลาค่ะ หนูอยากกินลูกชิ้นปลาค่ะ